And on and on we'll go.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะฮะผมก็จะมานะครับ รีวิวเกมเกมหนึ่งนะสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับผมก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับน่าจะเป็น Play Store เนาะอันนี้ผมบูกับเพื่อนมาครับชื่อเกมเป็น สำหรับคอคอนเสิร์ตนะหรือ FC คอนเสิร์ตนะครับที่อยากจะมีคอนเสิร์ตนะครับผมก็ ชื่อเกมก็ชื่อ Pop นะครับ Scene อะไรไม่รู้เนี่ยนะครับก็ถ้าอยากจะเล่นแบบสดก็กดอันแรกนะแต่อันนี้มัน เขียนว่า Music Project นะฮะ เอ้ย P หรือ Pro P Music P อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็กดไปตรงนี้นะก็จะเป็นวงนะฮะให้เราจัดก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะมาลุ่มมาตุ้มกันเนี่ย อะไรว่ามาลุ่มมาตุ้มโอเคตอนนี้เราก็ได้มือกลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เปลี่ยน เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันก็มีนี่ว่ะโอเค ก็ให้เปลี่ยนเป็น นี่หน้าแบบหน้ามันนั้นไปให้เปลี่ยนเป็น คีย์บอร์ดนะครับผมโอเคแล้วก็ ทหารทำไมมันมีเยอะจังเลย โอเคเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นกีตาร์นะครับนี่กีตาร์อย่างนี้เลยแล้วก็ ให้เปลี่ยนเป็น กีตาร์โปร่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบ นั้นเลยเนาะนี่ครับ โอเคมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนี่ครับผม โอเคแป๊บหนึ่งนะ โอเคกีตาร์โปร่งไม่มีเลยเหรอ โอเคแป๊บหนึ่งนี่ครับ โอเคผมไม่รู้ว่ากีตาร์โปร่งมีหรือเปล่านะฮะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับผม กีตาร์โปร่งนี่มีหรือเปล่า คือนะกีตาร์โปร่งเนี่ยมันหายากเนี่ย โอเคเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเนี่ย เราจะหาอย่างนี้แหละ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับต้อง อดใจรอกันนิดนึงนะฮะ นี่มันมีจอห์นซีน่าด้วยใช่ไหมครับ ผมไม่รู้อ๋อนี่ไงครับจอห์นซีน่า แป๊บหนึ่งเนี่ยครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะตัดคลิปเลยนะฮะ โอเคเมื่อตะกี้เราเพิ่งหาเจอนะอันนี้ก็จะเป็นพวกคนนะจะเอากี่คนก็ได้นะครับ101เอ้ยถึง100เท่านั้นนะครับผมคนแล้วก็ มีเสียงรบกวนนะผมมานั่งโอเคแล้วก็ถ้าจะปรับไม่มีคนก็กดตรงนี้ ไม่มีคนถือว่าสุดดีสุดแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นด่านนะให้เลือกนะกดตรงนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นย้อนกลับใช่ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเป็น เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเอ่ยผมจะเอาเป็น อันนี้มันเหมือนทางขย อะไรเนี่ย โอเค เราลืมนักร้องนี่หว่านักร้องเราหน้าตามัน ยังไงไม่รู้เนี่ยโอเคเดี๋ยว หนึ่งผมจะเอาเป็นใครดีหนอ ใครดีหนอ หนึ่งเอา คนที่รอๆหน่อย นี่ครับผม คือผมต้องเลือกแบบนั้นนะฮะ เลือกยังไงก็ได้แล้วแต่ผมนะครับผมโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง รอก่อนนักร้องนี่หายากเสียจุงเบย นี่ครับ โอเคเดี๋ยว ใครดีหนอไม่มีคนรอเลย โอเค พวกรอๆมันแม่งไปเล่นดีเจหมด โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นจอห์นซีน่าก็แล้วกันนะครับผม โอเคไม่มีอะไรเลือกเนาะโอเค อ่ะ ก็ เพย์ครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวก slow ก็คือทำไฟเร็วนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฟลชก็คือเร็วนะฮะ ไฟเร็วๆนั่นเองนะครับ ล็อกนั่นแหละ โอเค เราจะเลือกเป็นเพลงคู่ครองนะ หรือคุณจะเลือกเพลงก็กดตรงนี้นะครับผม โอเค คุณจะเอาเลือก track เพลง หรือจะเอาตัวเลือกเพลงก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาตัวเลือกเพลงเนาะ โอเค ผมใช้รุ่นซัมซุงนะครับ โอเค วันนี้แม่ผมก็จะกลับแล้วนะ โอเค แม่ผมมีแต่เพลงเก่าๆมากเลยเนี่ย โอเค แผลใหม่แผลเก่า โอเค ใส่ว่าสีว่าทีมกัน โอเค เดี๋ยวเราเอาคู่ครองนั่นแหละนะฮะผม โอเค แล้วก็กด แล้วให้เราเลือกเพลงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ แล้วก็รอเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นช้าๆนะฮะ เดี๋ยวแบบเปิดเสียงแป๊บ เปิดเสียงแป๊บ เปิดเสียงแป๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค
คำว่าห่างเกิดขึ้นที่ใด
จะเล่นให้เองนะครับผม
เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หาย
โอเค ถ้ากดออกก็กดตรงนี้นะฮะ โอเค อย่างนี้แหละฮะผม ก็ถ้าจะเล่นช้าๆก็เล่นให้ช้านะ โอเค ก็จะมีเท่านี้แหละครับผม ก็ลิงก์ไม่มีเนาะ เออ ไม่เป็นไรนะครับผม ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดแชร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ นี่ผมต้องขอลาไปตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้